บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ภายใต้สายตาที่จับตามองของทุกคน เขาเลือกการลอบสังหารที่น่ากลัวที่สุด ตาย ไม่ว่าในกรณีใดเจียงเฟิงกำลังจะตายเป็นเวลา สิบห้า ปีที่เขามาที่ตระกูลเจ้าไม่ใช่แค่เพื่อรักษาสิ่งที่เรียกว่าผู้บริหารระดับสูงของตระกูลเจ้าและทายาทสายตรงหรือเพื่อมิตรภาพที่เรียกว่าเจ้าเปอีเชียน จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาคือการควบคุมตระกูลเจ้าอย่างลับๆและใช้ตระกูลเจ้าเป็นฐานข่าวกรองของดงยี่อิงในดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ เขาเกือบจะประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แม้แต่เจ้าเปอีเชียนก็ยังเห็นด้วยเพราะเจ้าเปอีเชียนต้องการใช้พลังของดงภูเพื่อผงาดขึ้นอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นพลังสูงสุดของประเทศ แต่เขาไม่คาดคิดว่าในฐานะนักศิลปะการต่อสู้ที่มีพรสวรรค์อันดับหนึ่งของตระกูลมิยาโมโตะเขาซ่อนตัวอยู่ในตระกูลเจ้าเป็นเวลา สิบห้า ปีและเมื่อแผนใหญ่และน่ากลัวของเขากำลังจะสำเร็จเขาจะฆ่าคนที่ไม่รู้จัก ขยะครึ่งทางเขาโกรธเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมขยะถึงมาอยู่ที่นี่สำหรับเด็กผู้หญิงที่ถูกขังอยู่ในกรงสุนัขนั่นคืออะไรในความคิดของเขาเด็กผู้หญิงที่ถูกขังอยู่ในกรงสุนัขเป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่ากับสัตว์ร้าย หลายครั้งที่เขาเตะเด็กหญิงตัวเล็กๆเหมือนของเล่นเขาไม่เข้าใจแต่เขาโกรธ เขาไม่ได้พยายามเลยในตอนนี้เขาระเบิดพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาโดยตรงในฐานะนินจาอันดับหนึ่งของตระกูลมิยาโมโตะและแม้แต่ใช้เทคนิคการลอบสังหารในขณะนี้เขาต้องการที่จะฆ่าขยะนี้มากกว่าเจ้าเปอีเชียน นี่คือฐานที่มั่นขององค์กรข่าวกรองที่เขาใช้เวลาถึง สิบห้า ปีในการสร้างให้สำเร็จบนท้องฟ้าเมื่อแผนของเขาสำเร็จจริงๆเขาจะกลายเป็นฮีโร่ที่ไร้เทียมทานในญี่ปุ่น ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ในเมืองแฮงูและแม้แต่ในภูมิภาคเจียงนันทั้งหมดจะอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ฟอ ด้วยความโกรธกำปั้นเหมือนงูพิษที่น่าสะพรึงกลัวในสายตาของทุกคนได้พุ่งเข้าหาหลังของเจียงเฟิงด้วยความเร็วสูงสุดแล้วฝ่าบาทระวัง หวังเทียนป้าอดไม่ได้ที่จะตะโกนเมื่อเห็นฉากนี้สัมผัสได้ถึงความโกรธและความกังวลอันน่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้นในดวงตาของเขาเร็วและกระทันหันเกินไป เทคนิคการลอบสังหารที่ท้าทายท้องฟ้าของมิยาโมโตะ ซาบุโระเกือบจะระเบิดโดยตรงจนสุดขีดแวงเทียนบ้าไม่แม้แต่จะตอบสนอง เขาตะโกนอย่างรุนแรงหากวันนี้ฝ่าบาททำร้ายเส้นผมเส้นเดียวที่นี่แม้ว่าหวังเทียนป้าจะมีชีวิตถึงหนึ่งหมื่นชีวิตเขาก็ไม่สามารถชดใช้ได้ความกังวลของเขาก็ถึงจุดสุดยอดเช่นกันบูม คลิก มันสายเกินไปที่จะหยุดพวกเขาในสายตาของทุกคนร่างของซาบูโร่มิยาโมโตะและเจียงเฟิงปะทะกันด้วยความหวาดกลัวในขณะนั้น ผลกระทบที่รุนแรงปะทุขึ้นอย่างสมบูรณ์ในทันทีหลังจากการปะทะกันและร่างของคนจำนวนมากก็ถูกบังคับให้ถอยหลังครั้งแล้วครั้งเล่าอะอย่า การ์ดหลุมของตระกูลเจ้าถูกใช้จนหมดสิ้นด้วยความสยดสยองแต่ในขณะที่เกิดการปะทะกันทุกคนเห็นได้ชัดว่าซาบุโระมิยาโมโตะซึ่งระเบิดได้เหมือนงูพิษระเบิดของเขาโดยตรงและสมบูรณ์ยกแขนขึ้น แม้กระทั่งรอยร้าวอันน่าสะพรึงกลัวนั้นก็ลามไปถึงร่างของเขาเสียงกรีดร้องกลางคันและหยุดลงทันทีเขาพ่นเลือดที่น่าสะพรึงกลัวออกมาเต็มปากและมีแม้กระทั่งเศษหัวใจอยู่ในเลือดนัดเดียวดับ ทันใดนั้นดวงตาของมิยาโมโตะซาบุโระก็จ้องเขม็งจากนั้นพวกเขาก็ตัวแข็งด้วยความสยดสยอง และนั่นคือสัญญาณแห่งความตายที่ทุกคนรู้อะไร เมื่อเห็นฉากนี้ลูกหลานสายตรงและสมาชิกระดับสูงของตระกูลเจ้าทุกคนดูเหมือนจะเห็นผีและหัวใจของพวกเขาก็จมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งแห่งความสิ้นหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดในขณะนี้ ในขณะนี้ผู้คนโดยรอบทั้งหมดจากกองกำลังหลักต่างตกตะลึงจนสุดขีด ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ทันใดนั้นดวงตาของแวงเทียนบ้าก็เบิกกว้างเสียชีวิต นินจาอัจฉริยะคนแรกของตระกูลโดมิอิงมิยาโมโตะที่ซ่อนตัวอยู่ในตระกูลเจ้าเป็นเวลาสิบห้าปีถูกเจียงเฟิงสังหารด้วยหมัดเดียว ในขณะนี้แวงเทียนบ้าแทบไม่เชื่อสายตาของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงร่างเล็กๆภายใต้อิทธิพลของลองเมนแต่เมื่อเมืองจงยวนรู้จักตัวตนของเจียงเฟิงเขาก็รู้สึกหวาดกลัวเจียงเฟิงเข้ากระดูกดำแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยเห็นเจียงเฟิงโกรธจริงๆเลยเขาไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจียงเฟิง ตอนนี้เขาเห็นฉากนี้ด้วยความตกตะลึงความกลัวในใจของเขาถึงขีดสุดแทบจะทันทีความกลัวแบบนี้ไม่เพียงแต่กลัวตัวตนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความกลัวของเจียงเฟิงด้วย เพื่อเห็นแก่ญาติของเขาเองเขาจึงตบเจ้าฮงเฟผู้หญิงพยองและหญิงพยองด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวด้วยความโกรธเจ้าเปอีเชียนผู้เฒ่าที่น่ากลัวของตระกูลเจ้า ซึ่งซ่อนตัวจากโลกมานานหลายทศวรรษด้วยการตบเพียงครั้งเดียวและสังหารซาบูโร่มิยาโมโตะโดยตรงด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว เกือบคนเดียวเขาทำให้ตระกูลเจ้าจากสี่ตระกูลที่ซ่อนเร้นที่สุดในเมืองแฮงูอาบเลือดคนทั้งสามนี้ตายหรือพิการและโดยพื้นฐานแล้วตระกูลเจ้าก็จบลงแล้วมรดกถูกตัดออกและมรดกถูกยกเลิกหวือ หวือหวือหวือแวงเทียนบ้าตกตะลึงและทุกคนในสนามหลังบ้านก็ตกใจมากยิ่งขึ้น ในขณะนี้รถตำรวจและยานพาหนะหลายสิบคันจากแผนกพิเศษก็มาถึงนอกประตูบ้านของเจ้า รถหยุดลงและตำรวจติดอาวุธหนักกลุ่มใหญ่รวมถึงเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานพิเศษบางส่วนก็ตื่นตัวสูงทันทีและทั้งหมดก็รีบเข้าไปในสวนหลังบ้านของเจ้าชน ผู้คนทั้งหมดในสวนหลังบ้านของตระกูลเจ้าถูกล้อมรอบในทันทีและมองเห็นได้ไม่ชัดว่าร่างเย็นชาจำนวนมากปรากฏอย่างคลุมเครือบนหลังคาหลายหลังของตระกูลเจ้าหน่วยสวาทสไนเปอร์อะไรนะนี่มันเพื่ออะไร ผู้มีอำนาจหลายคนที่เดิมมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดล้วนเปลี่ยนสีหน้าด้วยความตกใจเมื่อเห็นฉากนี้ตำรวจตำรวจติดอาวุธตำรวจพิเศษและผู้คนจากหน่วยงานพิเศษที่ลึกลับยิ่งกว่านั้น แม้ว่าพวกเขาจะรอบรู้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นการต่อสู้ครั้งใหญ่เช่นนี้หลายคนรู้สึกว่าอาจมีสไนเปอร์เล็งมาที่ศีรษะของพวกเขาบนหลังคาและหลังของพวกเขาก็รู้สึกเย็น ฮ่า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 เจ้าขยะเสร็จแล้วเจ้าไม่มีพลังหรือเจ้าสู้ไม่ได้หรือวันนี้เจ้าฆ่าคนไปมากมายที่นี่เจ้าไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้คนพวกนี้จะต้องมาจับเจ้าปรมาจารย์แห่งตระกูล เจ้าใบหน้าของเขาแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงซาบุโระมิยาโมโตะตายแล้วแต่เขายังไม่ตายเมื่อเขาเห็นตำรวจจำนวนมากตำรวจพิเศษและผู้คนจากหน่วยงานพิเศษมาแววตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังตื่นเต้นกับเต็มที่ เขาคำรามในขณะนี้ในความคิดของเขามีคนจำนวนมากมาพวกเขาทั้งหมดต้องมาจับขยะนี้เจียงเฟิงครอบครัวเจ้าของพวกเขายังคงรอดเจียงเฟิงฆ่าผู้คนมากมายที่นี่เจียงเฟิงต้องตายในวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตระกูลเจ้าของพวกเขามีเครือข่ายขนาดใหญ่มากในเมืองแฮงูด้วยบุคคลที่มีอำนาจมากมายจากตระกูลสาธารณะพวกเขาจึงต้องมาจับกุมเจียงเฟิง ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นี่คือดินแดนของตระกูลเจ้าของพวกเขา เขาเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ชายที่ดีที่สุดในแฮงูซิตี้ ใช่ห้าห้าห้าตระกูลเจ้าของเราได้รับการช่วยเหลือแล้วตระกูลเจ้าของเรากลับมาจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังไม่ใช่ที่นั่งของสำนักงานทั่วไปเมืองแฮงูของเรา ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งผู้เฒ่าของเราเคยดื่มกับเขาทันใดนั้นเจ้า ครอบครัวผู้บริหารระดับสูงก็เปิดปากอย่างตื่นเต้น สมาชิกอาวุโสทั้งหมดของตระกูลเจ้าและทายาทสายตรงที่อยู่รอบตัวพวกเขาก็หันกลับมาทันทีในขณะนี้สายตาของผู้คนจำนวนมากก็จับจ้องไปที่ชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าที่แข็งแกร่งและสง่างาม ถูกต้องนั่นคือที่นั่งของเมืองแฮงูของเราคุณทำเสร็จแล้วอย่างไร้ประโยชน์คุณฆ่าคนมากมายในตระกูลเจ้าของเราคุณตายแล้วถ้าคุณต่อสู้อีกครั้งคุณจะฆ่าทุกคนที่นี่ได้ไหมคุณแค่รอตาย ถังขยะกำลังรอให้คุณเข้าไปตระกูลเจ้าของเราจะทำให้ชีวิตของคุณเลวร้ายยิ่งกว่าความตายแน่นอนและสมาชิกในครอบครัวของคุณทั้งหมดก็ต้องตายเช่นกันและคุณจะตายอย่างเจ็บปวดที่สุด อัญญประกาศคู่สมาชิกของตระกูลเจ้าในขณะนี้ลูกหลานสายตรงและเจ้าหน้าที่ระดับสูงทุกคนต่างพูดอย่างตื่นเต้นใครจะคิดว่าในสถานการณ์ที่สิ้นหวังตระกูลเจ้าของพวกเขาจะนำไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เช่นนี้ ตราบใดที่ผู้เฒ่าของพวกเขายังมีชีวิตอยู่ด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวของผู้เฒ่าตระกูลเจ้า หลังจากวันนี้ตระกูลเจ้าของพวกเขาจะยังคงเป็นตระกูลที่น่ากลัวที่สุดในเมืองแฮงู พวกเขาจะยังคงรุ่งเรืองและมั่งคั่งทะยานไปสู่จุดสูงสุด ฉันพูดเมื่อนานมาแล้วว่านี่คือเมืองแฮงูและผู้เฒ่าของตระกูลเจ้าเป็นผู้เฒ่าของตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในแฮงูซิตี้ขยะจะทำให้ครอบครัวใหญ่ขนาดนี้สั่นคลอนได้อย่างไร ตอนนี้มันยืนยันสิ่งที่ฉันพูดก่อนหน้านี้แล้ว อัญญประกาศคู่ถูกต้องฉันก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเขากล้าประลองกับสำนักเมืองหางโจวทั้งเมืองด้วยตัวคนเดียวหรือ กลุ่มคนจากกองกำลังหลักทั้งหมดที่มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดในที่สุดก็ตื่นขึ้นราวกับฝันในเวลานี้ในขณะนี้ในที่สุดเขาก็กลับมามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์และความเฉยเมยและการถากถางในดวงตาของเขาก็กลับมาอีกครั้ง เอียด เมื่อแวงเทียนบ้าเห็นฉากนี้ร่างกายของเขาก็แข็งทื่อทันใดคว้าพระองค์ไว้ ใครกล้า ถ้าใครจับพระองค์ได้ควรก้าวข้ามพระวรกายของพระองค์ก่อน ฝ่าบาทเป็นเจ้านายของดราก้อนเกตของพวกเขาและตอนนี้พระองค์ยังแตะโทรศัพท์ด้วยซ้ำ จับคุณเจียง โอ้ฉันคิดว่าคุณติดอยู่ในความฝันและยังไม่ตื่น ตอนนี้ฉันขอประกาศว่าตระกูลเจ้าเป็นผู้ต้องสงสัยว่าร่วมมือกับศัตรูและประเทศที่ทรยศว่าจ้างฆาตกรทารุณกรรมเด็กการค้าการฉ้อฉลและการนับสิบเอ็ดอื่นๆตระกูลเจ้าถูกผนึกไว้หมดแล้ว หัวหน้าสำนักของเมืองแฮงูก้าวไปข้างหน้าอย่างกระทันหันตะโกนโดยตรงด้วยเสียงที่สง่างามอย่างยิ่งและความโกรธในใจของเขาก็พุ่งถึงขีดสุด ร่วมมือกับศัตรูและประเทศที่ทรยศและเขายังเป็นสมาชิกของดงพูในฐานะที่นั่งของเมืองแฮงูเขารู้ดีว่าอาชญากรรมที่น่าสะพรึงกลัวนี้จะเป็นอย่างไร เนื้อหาในรายงานความโกรธในใจของเขาทะลุขีดจำกัด อาชญากรรมมีมากมายเกินจะบรรยาย เนื้อหาในรายงานถูกส่งไปยังระดับสูงสุดและระดับบนเต็มไปด้วยความโกรธที่น่าตกใจพายุที่โหมกระหน่ำทันทีที่เนื้อหาปรากฏขึ้นมันถูกกำหนดไว้ว่าจะมีการชำระล้างและพายุในเมืองแฮงู ในฐานะผู้บริหารระดับสูงของเมืองแฮงูหัวใจของเขาสั่นสะท้านในขณะนี้และเขายังรู้สึกสยองขวัญอะไรในขณะนี้สนามหลังบ้านทั้งหมดของตระกูลเจ้าเป็นเหมือนฟ้าร้องบนพื้นดิน ความตกใจและความสั่นสะเทือนในใจของทุกคนที่ได้ยินคำพูดของเจ้านายก็ระเบิดออก ใบหน้าครึ่งหนึ่งของปรมาจารย์เจ้าซึ่งยังคงไม่บุบสลายแข็งทันใดและดวงตาของเขาเบิกกว้างราวกับว่าเขาได้ยินสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเห็นผี ลูกหลานสายตรงและสมาชิกระดับสูงของตระกูลเจ้าในขณะนี้ล้วนเฉื่อยชาพวกเขามองไปที่สำนักงานในเมืองแฮงูอย่างโง่เขลาและรู้สึกว่าพวกเขากำลังฝันไปอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้และพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะฝัน